จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีมอบลายผ้าสิริราชพัตตาภรณ์ซึ่งเป็นแบบลายผ้าพระราชทานให้แก่หัวหน้าส่วนราชการและกลุ่มทอผ้านำไปเป็นต้นแบบในการสร้างสรรค์ต่อยอดอัตลักษณ์ภูมิปัญญาชาวจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ครับที่หอประชุมนันทพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรอำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านเสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ทรงพระราชทานแบบลายผ้าผ้าลายสิริราชพัตตาภรณ์ ประเภทผ้ามัดหมี่และประเภทผ้ายกจกขิดแพรวาที่ทรงออกแบบขึ้นเนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปะการออกแบบพัตตาภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทยทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้สร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากลและสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติไทย และเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชทรงพระราชทานลายผ้าผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ประเภทผ้าบาติกรายที่หนึ่งและสองแก่ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทยเพื่อนำไปถักทอผืนผ้าและสร้างสรรค์งานหัตถกรรมด้วยการผสมผสานลวดลายโบราณในทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อเป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญาแห่งอดีตยกระดับมาตรฐานและเพื่อพัฒนาศักยภาพการสร้างสรรค์ผืนผ้าและงานหัตถกรรมในทุกมิติด้วยการออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ให้กับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนายอำเภอพัฒนาการอำเภอแม่บ้านมหาดไทยและกลุ่มทอผ้าเพื่อจะได้นำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานในการผสมผสานกับลวดลายดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษเป็นการพัฒนาและต่อยอดอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ทันสมัยโดยมีส่วนราชการและกลุ่มทอผ้าจำนวน หกสิบ กลุ่มเข้ารับแบบลายผ้าพระราชทานในครั้งนี้ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการตามแนวทางพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกไปยังทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง ส่งผลให้ช่างทอผ้าช่างหัตถกรรม ผู้ผลิตผู้ประกอบการต่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเราปวงชนชาวไทย และได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าไทย ให้สามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน อันเป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทย และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ จิรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน